สุนทรีริมดีนะคะโค้ชแอนปั้นรวยนะคะวันนี้มาแบ่งปัน การแต่งรูปนะคะ แต่งภาพนะคะที่เอามา โพสต์หรือว่าจะมาแต่งรูปใส่กรอบรูปนะคะ ในสไตล์ที่เราชอบนะคะอยากโพสต์อยากแต่งรูป ใส่กรอบรูปนะคะแอนมา สอนใน แอป สีน้ำตาลนะคะกล้องถ่ายรูปสีน้ำตาลนะคะเราก็สามารถกดเข้าไปเราก็สามารถไปเลือกอัลบั้มที่เรา จะทำได้นะคะจะเอาอันไหนใส่หรือว่าเราจะเอารูปใส่หรือว่าเราจะ เลือกรูปหรือเราจะ เลือกเอา แถบนะคะที่เราจะเอาบางทีเราอาจจะเอาภาพมาแปะนะคะเราเลือกสไตล์ กรอบข้างล่างนะคะเราจะเอารูปไหนแบบหลายสไตล์นะคะข้างล่างอันนี้แอนให้ดูเลื่อนที่เลื่อนข้างล่างคือเราสามารถจิ้มเอาแบบไหนก็ได้นะคะทุกคน ที่เราจะมาแต่งเราจะเอารูปมาแต่งหรือเอารูปมาแปะนะคะสไตล์ไหนก็ได้นะคะอันนี้แอนก็ทำเพื่อแบ่งปันเฉยๆนะคะเนาะเราก็สามารถ อยากได้สไตล์ไหนของเรานะคะตอนนี้แอนก็คือ แปะทำเป็นนักการตลาดคราววันนะคะตอนนี้สมาชิกคราววันมี32ล้านคนนะคะตอนนี้นะคะใครที่ รู้จัก คราววันบอกเลยต้องรีบเข้ามานะคะเพราะว่าตอนนี้2ปีกว่ามีสมาชิก32ล้านคนนะคะ เราก็เอาโปรโมทนะคะ32ล้านคนแล้วนะคะเนาะแล้วก็ นะ เราก็เลือกรูปมาไอ้ตัวนี้เราก็จะ เราอยากเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนใส่ขอบ เราก็เลือกได้นะคะสอบทำมาใส่ขอบข้างหลัง เราเลือกใส่ขอบมันมีให้ลูกเล่นเยอะนะคะในนี้ก็จริงๆมันก็มีลูกเล่นให้เยอะเรา จะเอาอันไหน เราจะใส่พื้นหลังก็ได้เราจะใส่ แล้วแต่เราจะชอบเนาะ อันนี้ก็เลือกใส่กรอบ แอนเลือกอันนี้มา เอ้ยมันไม่เข้าท่า ไม่เข้าท่าก็เลย สมมติว่าเราจะเอารูปมาเพิ่มอีกนะคะมาใส่เพิ่ม เราจะเอารูปกี่รูปก็ได้นะคะที่เราจะ แต่งนะคะ เราเอารูปมาเราจะใส่กรอบ รูปเราก็เอาไปเลือกมานะคะก็เราทำได้ลูกเล่นเยอะแล้วแต่เรานะคะ เนาะ อันนี้ก็คือมีมาไทเทเนียมนะคะตอนนี้ก็คนสมัครไทเทเนียม อัพไทเทเนียมเพราะว่าโปรจะหมดแล้วนะคะก็เดือนหน้าก็หมด ไม่ อีกไม่นานก็หมดเวลาราคาก็จะขึ้นนี่นะคะและนี่ก็คือให้เลื่อนดูเรา ไม่เอาเดี๋ยวเอาใหม่นะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนแล้วไอ้ตรง ข้างหลังเราสามารถเปลี่ยน อยากเปลี่ยน ใหม่นะคะ แอนดูเอ๊ะไม่ไอเลือกรูป แถบนี้มันไม่ได้ลองเอาแบบสไตล์ใหม่นี่เราก็คือลูกเล่นเราก็ลองดูว่าอันนี้มันเข้าท่าไหมนะคะ ถ้ามันไม่เข้าท่าเราก็เปลี่ยนไอ้ข้างหลังนะคะเราสามารถเอาแถบหลังใหม่ได้นะคะ แอนก็ดูมันไม่เข้าท่า เนาะเราก็คือ เราก็ไปกดเลือกใหม่นะคะมันจะมีเลื่อนให้เราดูนะคะถ้าสมมติว่าเรา คิดว่าอันไหนเรามัน ไม่ชอบมัน แต่งไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนได้นะคือข้างหลังที่แอนกดให้ดูคือ ตรงแถบข้างหลังเราสามารถเอาเป็นรูป2รูป3รูป4รูปหลายสไตล์อันนี้ให้ดูนะคะความแตกต่างนะนี่คือลูกเล่นนะคะ สามารถเล่นได้หรือว่าเปลี่ยน สไตล์ มันมีสามารถไปเล่นได้นะทุกคนอันนี้ก็คือ ตรงข้างล่างที่แอนเลื่อนไปข้างมาเลื่อนมาข้างล่างคือรูปสไตล์ที่เราจะ สามารถทำหลากหลายได้รูปแบบหลายรูปแบบ แล้วแต่ เราอาจจะพิมพ์เอาจะเอาแถบหรือเอา ภาพอื่นมาทำพื้นหลังก็ได้แล้วแต่เรามันเล่นได้รูปหลายอย่าง นะ อันนี้ก็คือ ก่อนที่เราอยากเอามาแต่งภาพมาโพสนะคะเราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ให้อยู่มุมไหนจะเอารูปอะไรนะคะเราสามารถเขียนหรือพิมพ์ ข้อความได้สไตล์ของเราถนัดของเราชอบนะคะที่เราแบบว่า อยากไป โพสต์ สินค้าหรือตัวที่เราขายอยู่หรือว่าโปรโมทอะไรที่เราทำอยู่เนาะเราก็สามารถ ทำอะไรเราอยากมาโพสต์บางทีแปะกับรูปตัวเองอาจจะมาแปะกับรูปสินค้านะคะตรงนี้ แล้วแต่เรา นะคะ เหมือนแอนทำคาราวานแอนก็โปรโมทคาราวานนะคะตอนนี้ก็ มาแรงตอนนี้สมาชิก32ล้านคนนะคะพี่น้อง เปิดมาแค่2ปีกว่าบอกเลยว่าโตเร็วมากนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะสมมติว่าเราจะเอารูปมาเพิ่มอีกนะคะเราก็เข้าไป เลือกรูปมาใส่ใหม่นะคะจะเอารูปมาใส่ใหม่จะเอารูปไหนมาใส่ แอน ก็เอารูปนี้เพราะว่ามันเป็นความตื่นเต้นเนาะ เรารูปนี้มันก็เหมือนโอ้โหนะคะโอ้โห32ล้านคนแล้วเหรอคือเราสื่อความหมายว่าโอ้โห แบบ โตเร็วมากอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราก็คือความตื่นเต้นนะคะเราโชว์ว่าเนี่ย เป็นความตื่นเต้นโอ้โหเปิดคาวันตอนนี้32ล้านคนแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วเราก็คืออยากใส่ขอบใส่กรอบเราก็ไปมีให้เลือกนะคะตรงนี้ลูกเล่นนะคะเราก็ใส่ได้นะคะจะเอารูปเฉยๆมาวางเฉยๆหรือว่าจะเอามาใส่ขอบนะคะอันนี้คือข้างล่างไอ้เลื่อนเลยก็คือรูปขอบนะคะถ้าเราเอามาใส่ แปะกับรูปเรานะคะรูปที่ตัดไว้แล้วนะคะคือเอารูปตัดเฉยๆไม่ต้องใส่ขอบก็ได้แล้วแต่เรานะคะในให้ดูลูกเล่นนะคะทุกคน นะคะ แอนก็เอารูปนี้เพราะมันเป็นความตื่นเต้นความตื่นเต้นดีใจเนาะโอ้โหอะไรประมาณนี้นะคะโอ้โห32ล้านคนแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะคะเนาะ ก็คือเอามาให้เลือกนะคะแอนก็โอเคเอารูปนี้ นะคะ คราวนี้เราเลือกรูปเราก็จะวาง เราสามารถขยายเล็กขยายได้ใหญ่ได้นะคะตามสไตล์ เราจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะอันนี้ก็คือแอนทำเพื่อแบ่งปันนะคะ ทุกอาชีพก็สามารถเอา ไปใช้ได้นะคะเนาะแต่แอนเป็นนักการตลาดคราววันนะคะโค้ชแอนปั้นรวยนะคะ มีความสุขในการแบ่งปันนะคะ ถือว่าเนาะทำวิดีโอมันก็สามารถช่วยคนที่แบบว่า กำลัง ศึกษาเรียนรู้อยาก ตัดภาพอยากต่อภาพอยากแต่งภาพเนาะแอนก็คือชอบ เป็นคนที่ชอบ นี่เราก็สามารถไปเลือกลูกเล่นใส่ สติกเกอร์นะคะข้างล่างเราก็มีสติกเกอร์มียิ้มมีอะไรนะคะเราจะเอามาแปะให้มันมีสีสันนะคะยิ้มเบิกบานนะคะ ใส่ได้นะคะเราก็จะไปเลือกตรงข้างล่างเรามีสติกเกอร์ให้เราเลือกเราจะไปเอาสติกเกอร์หรือจะไปเอาแบบ อะไรที่เราจะมาใส่เราสามารถกดตรงสติกเกอร์มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะเยอะแยะ มีรูปหัวใจมีสติกเกอร์เราจะเอาอะไรมาใส่ประดับให้มัน ดูเก๋ไก๋ดูน่ารักนะคะเราก็สามารถใส่ได้ แอปเดียวนี่แหละมีลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็จะง่ายนะคะง่ายมาก เราจะมา จะเปลี่ยนเป็นการ อันนี้คือตัวที่ว่าเราจะเอามาใส่หนังสือนะคะเราจะเอามาใส่หนังสือหรือเอาจะ เอาเป็นอักษรมาแปะนะคะเราก็เลือกตามอันนี้คือคิดเล่นๆเราชอบอยากเอามาแปะเป็นข้อความหรือเอาเป็นตัวที่ไว้พิมพ์ข้อความก็ได้อันนี้แอนดึงมาเอามา ให้ดูเฉยๆว่ามันมีแบบนี้ให้เราเล่นนะคะทุกคน เราสามารถเข้าไป หรือจะเอาเป็น ตัวอื่นมานะคะนี่แอนเอาดึงมานี่แอนดึงมาให้ดูเฉยๆว่าเราสามารถดึงมาแปะมาวางหรือจะเอาไม่เอาแล้วแต่เรานะคะนี่ก็คือสามารถไป ให้ดูเราว่าไม่เอาดีกว่าเนาะเราไม่เอาเนาะไอ้ก็แค่ดูเฉยๆว่ามันมีลูกเล่นแบบนี้นะคะทุกคน เอารูป star ดีกว่าแอนก็เล่มเจม star ค่ะมาวางตรงมุมเก๋ไก่ star ค่ะเนาะ ความสวยงามหรูหราไป star นะคะเนาะเป็น เนาะแล้วก็สามารถไปแปะนะคะ อันนี้คือทำแต่งรูปนะคะก็จะ สมมติว่าเราจะไปพิมพ์ข้อความ เราก็เพิ่มข้อความเราก็สามารถไปพิมพ์ข้อความนะคะข้อความเพิ่มนะมันจะเป็นตัวที่พิมพ์ข้อความมา เวลาเรากดมันก็จะมีให้เราพิมพ์เราสามารถพิมพ์นะคะตาม คราววันนะก็คือคราววันมาแรงจริงๆ โตเร็วมาแรงโตเร็วอะไรประมาณนี้เนาะแอนก็ประกอบแล้วแต่เรานะคะเราจะใส่แบบไหนข้อความแบบไหนก็ได้นะคะ เราพิมพ์ เราก็ไป ต่อไปนะคะเราก็จะไปเลือกนะคะเราก็สามารถไปเลือกสีนะคะ แอนก็เลือกเป็นสี ทองก่อนนะคะ สีทอง นะคะแล้วก็ มาตัดขอบด้วยขอบสีแดงนะคะเพื่อมา ตัวข้างบนคือขอบนะคะเราไปเลือกสีเลือกขอบแล้วแต่สไตล์ใครชอบสีอะไรนะคะสีสัน แล้วแต่คนไปชอบนะคะคนก็สามารถไปวางไปเลือก สามารถวางซ้ายวางขวาวางเอียงวางแบบไหนก็ได้เนาะ อันนี้คือการพิมพ์ข้อความ นะคะ อันนี้ มันมีให้อีกนะคะเราก็จะพิมพ์อยากพิมพ์อย่างอื่นเพิ่มนะคะเวลาเราพิมพ์เสร็จเรา ได้โอเคเราก็กดตรงถูกต้องนะคะโอเคผ่านเสร็จตรงนี้คือเอาข้อความวาง เนาะ คราวนี้เราจะ พิมพ์อีก ถ้าเราจะพิมพ์อีก อันนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย หรือแอนจะพิมพ์อีกก็จำไม่ได้เพราะว่าตอนที่แอนบันทึกภาพมัน บันทึกเสียงไม่ได้เนาะแอนก็เลยมาบันทึกบรรยายละย้อนหลัง แอนก็พิมพ์ใหม่เอาเบอร์โทรตัวเองใส่เนาะ ก็ใส่เบอร์โทร คือคัดลอกไว้นะคะก็เลือกมาก็ใส่สีเหมือนเดิมใส่สีทอง นะคะใส่สีทองแล้วก็ มาขอบแดง มาขอบแดงเหมือนเดิมนะคะก็แอนจะ คือจะชอบแบบ สีตัดเนาะมันก็จะทำให้แบบชัดนะคะ เราก็สามารถวาง ข้างล่างดีกว่า วางข้างล่างวางข้างบนวางข้างบนดีกว่าก็ลดไอ้นี่เราก็สามารถลดขยายรูปเราสามารถขยายลดลงได้นะคะทุกคน อาจจะวางไหนดีแอนเลื่อนเนาะ ก็คือนั่นมันจะเอาวางมุมนี้หรือเปล่านะคะก็คือแล้วแต่นะคะจะวางเฉียงแบบนี้ หรือว่าจะวาง มันเลื่อนมันสามารถทำได้หลายแบบเนาะ อักษรเราเอามือเลื่อนเอาเราจะเอาแบบไหน นะคะ อันนี้ เอาแถบแบบนี้หรือเปล่านะคะอันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะคะ เราจะเอาแบบเอียงโอเคแบบนี้ไม่เอา ก็เนาะลูกเล่นนะคะแล้วแต่เราจะคิดเราจะ เลือก แบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เราเนาะ อันนี้ก็คือ แล้วแต่ใครชอบนะคะเนาะก็ทำให้ดูว่ามันมีลูกเล่นให้เราเล่นเยอะ วางตรงนี้หรือเปล่าไม่เอาแล้วก็แอนก็ไปลดรูปอันนี้ดีกว่าเอามาวางตรงข้างบนนี้ดีกว่าใส่เบอร์โทรเราเนาะเลื่อน คือภาพที่เราวางแล้วเราสามารถ ลดได้ขยายได้นะคะเนาะแล้วก็ใส่ข้างบนนี้ดีกว่านะคะเนาะก็เอา คือทำแบบ นะก็วางแอนก็วางตรงนี้แหละนะ ก็จะวางตรงนี้แล้วก็ตรง อันนี้เลือกรูปเราเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจะให้มันเล็กมันใหญ่ อันนี้ อ๋อพิมพ์ชื่อใส่ชื่อตัวเองดีกว่าโค้ชแอนปั้นรวยจ้านะคะโค้ชแอนปั้นรวย ใส่ชื่อ โค้ชแอนปั้นรวย เป็นนักการตลาด คราววันนะคะ ต้องภูมิใจนะคะเพราะว่าที่จริงคราววันเนี่ยเป็นออนไลน์อันดับหนึ่งของโลกนะคะเป็นมาแรงที่สุดนะคะ เนาะพอเราจิ้มข้อความเสร็จเราก็ไป เหมือนเดิมนะคะเราก็สามารถเลือกสีนะคะเลือกสี อันนี้จะเลือกสีเดิมค่ะ ทองตัดแดงนะคะเราก็มาวางนะคะมันแบบที่จริงถ้าเอาสีคล้ายๆกันมันจะ ไม่ตัดกันถ้าเป็น สีอ่อนหรือสีเข้ม มันตัดทับกันนะคะเพราะบางที เราสมมติว่า ในภาพของเรามันเป็นสีดำเราต้องเอาสีอะไรที่มาตัดสีดำมาตัดกับให้มัน ถ้ามันเป็นตัวอักษรสีดำ ไอ้นั่นมันก็คือต้องเอาสีสว่างกับสีทึบตัดกันแบบนี้มันก็จะ ทำให้มันดูชัดเจนขึ้นนะคะโค้ชแอนปั้นรวยนะคะแอนก็ใส่ชื่อ อันนี้แอนก็ทำพูดเมื่อเช้าเนาะก็เลยทำวิดีโอดีกว่านะคะเพราะว่าทำวิดีโอมันก็จะได้แบบว่าทำแบ่งปัน คนที่อยากทำนะคะบางทีเขาอาจจะเก่งกว่าแอนแต่ว่าแอนก็คือบางทีแบบว่าเนาะเขาอาจจะแต่งสวยกว่าอะไรแบบนี้แต่แอนก็คือเนาะทำอันนี้คือทำแบบว่า ทำง่ายๆนะคะทำแต่ว่าเน้นคือเน้นแบ่งปันบางคนที่ยังไม่ได้ไปทำอันนี้นะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเราก็กดถูกบันทึกนะคะบันทึกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แอนก็จะเอาตอนนี้ก็คือจะมาแต่งรูปนะคะ เอารูปเรามาแต่งนะคะเอารูปไหนดีนะคะแอนเข้าไปเอารูปไหนดีเอารูปนี้ดีกว่านะคะ เอารูปที่ว่าเอามาแต่งอันนี้ลูกเล่นนะคะลูกเล่น เอารูปนี้นะคะ เราสามารถไปแต่งสีผิว คือตัวข้างล่างที่เราเลื่อนมาข้างล่างเราจะมีลูกเล่นนะคะ ตรง ลูกเล่นข้างล่างเราสามารถปรับสีปรับผอมปรับอ้วนปรับให้ได้หมดนะคะเนาะอันนี้ให้ดูนะคะ ลูกเล่นนะคะ ผอมเรียวนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถไปเลื่อนดูได้เข้าไปก็ตรงลูกเล่นตรงนี้มันก็จะมีให้เราลูกเล่นนะคะเลือก แต่งหน้าแต่งจมูกแต่งสีผิว นะคะ ตาโตก็มีนะคะจะใส่ตาโตตาเล็กตาใหญ่อันนี้ก็คือลูกเล่นข้างล่างอันนี้แอน ให้ดูนะคะตอนนี้มัน ตอนบันทึกไอ้ตรงที่เราเลื่อนดูข้างล่างมันจะมีว่าสื่ออะไรเราสามารถเข้าไปเล่นได้ เราเปลี่ยนปรับสีผิวได้ นะคะ สีผิวหน้าเรียว หน้าปกติอันนี้เนี่ยน่าจะเล่นหน้าเรียวเนาะ กันก็มีให้นะคะเหมือนแอป อื่นเหมือนกัน เราจะเอา ผอมลงอะไรแบบนี้ก็ได้หน้าเรียว มันมีให้แต่ง สีเข้มสีอ่อน เราจะให้ขาวขึ้นเข้มขึ้นอันนี้เราก็มีลูกเล่นให้เล่นเหมือนกันนะคะในนี้ ปกติแอนก็จะแต่งไม่ ทำวันนั้นก็ไม่ได้ นี่นะคะก็คือ มันมีเราเข้าไปเลือกนะคะคุณจะเอา อะไรเราสามารถไปเลือกข้างล่างนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะมาแบ่ง อันนี้คิดว่าจะเป็น หน้าเรียวหรือเปล่า มันมีปรับสี มันมีปรับสีปรับแสงมีให้เล่น นี่อันที่อันนี้ก็คือ เล่นให้ดูเฉยๆนะคะทุกคน แบ่งปันนะคะ อันนี้คือจะเลือก เกี่ยวกับหน้าเราหรือเปล่า ให้เราไปเลือกอยากจะเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ได้นี่แอนแค่เข้าให้ดูเฉยๆนะปกติแอนก็ไม่ได้ไปเล่นตรงนี้หรอก เนาะ แอนก็ เอามา แต่งอันนี้ก็คือทำให้ดูเฉยๆว่ามันมีลูกเล่นให้เราเล่นนะคะอันนี้เราปรับแสงปรับสี ปกติแอนก็ไม่ได้ใช้หรอกว่าแต่ว่าให้ทำให้ดูเฉยๆว่าคุณสามารถทำได้นะคะทุกคน สามารถทำได้ แอนที่ทำมาเนี่ยปกติแอนก็ไม่ได้เล่นตรงนี้หรอกค่ะก็ บางที บางคนอาจจะไม่รู้ว่านึกว่ามันเล่นไม่ได้แต่ตรงนี้มันก็เล่นได้นะคะแอปนี้ก็เล่นได้หลายอย่าง ทำให้ดูเฉยๆมาแบ่งปัน อันนี้ก็ปรับแสงนะคะไอตัวที่เราจิ้มเลื่อนนี่ก็คือเราสามารถปรับสีผิวของเรานะคะ ตรงนี้ง่าย สมมติว่าเรามีรูปเราอาจจะดำอยู่ แสงนะคะ ตรงนี้ก็คือปรับเลื่อนเปื้อนได้นะคะ ก็ลูกเล่นตรงนี้ก็คือเราสามารถ ให้เป็นสีอะไรเราอยากได้ภาพเราเป็นสีอะไรบางทีแบบว่ามันภาพเรามันอาจจะ ชอบแบบไหน อันนี้เอ็นกดให้ดูนะคะ กดให้ดูนะคะ สามารถ แต่ง ความสว่างความทึบได้เหมือนกัน อันนี้ก็เลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ มันมีให้คุณเล่นเยอะเหมือนกัน นะคะแอป ตรงนี้นะคะ อันนี้แอนทำให้ดูเฉยๆน้องกดให้ดูเฉยๆ นะคะ โอเค เราจะเอาสติกเกอร์มาใส่ไหม เราก็มีให้ข้างล่าง เราก็จะสามารถไป จะเอาสติกเกอร์ จะเอาหัวใจ จะเอาอะไรมาแปะก็ได้นะคะ มันก็จะมีให้เรา อันนี้เลื่อนให้ดูเฉยๆว่ามันมีอะไรมั่งนะคะทุกคน เอาไหม อันนี้แอนทำให้ดูเฉยๆนะคะ เนี่ย คือก็เล่นให้ลูกเล่นให้ดูเฉยๆนะคะทุกคน ไม่เอา อันนี้คือแอนทำให้ดูเฉยๆนะคะ ว่ามันมีให้ดูเราจะเอามาแปะ เอามาไหนเราก็วางได้ เราอยากได้แบบไหนมันก็ เอามาแต่งได้นะคะ ขยายเป็น ไม่เอา อันนี้คือที่เล่นนะ เล่นให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้คือพิมพ์ข้อความเราจะเอาสไตล์ข้อความ เราจะมาพิมพ์ข้อความใส่ในนี้ เราก็สามารถไปเลือกแล้วเราก็พิมพ์ข้อความใส่ได้นะคะ เราจะชอบสไตล์แบบไหนเอาข้อความมาใส่เรียบร้อย หรือว่าจะเอาแบบที่ยังไม่พิมพ์ข้อความนะคะทำให้ดูเฉยๆนะคะทุกคนนะคะ แอนจิ้มอันนี้นะคะไว้มาพิมพ์ข้อความนะคะ เราจะเอาเลือกสไตล์นะคะแอนก็เอาอันนี้แหละ เนาะ เรามาพิมพ์ใส่ชื่อเรานะคะ พิมพ์โค้ชแอนปั้นรวยจ้านะ ก็เอาไว้ไอ้นี่แหละมาใส่ข้อความก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถทำลูกเล่นได้เยอะเหมือนกัน แอนจะชอบเป็นอะไร เป็นคนที่ชอบพูดจ้าจ้า <laughs> เนาะ มันแอนว่ามัน ไม่ค่อยพูดโดยส่วนตัวจะไม่ค่อยพูดค่ะ จะชอบพูดจ้า <laughs> จ้า มันแอนว่ามันยังไง มันก็ดูแบบหวานดีอ่ะ มันคือติดอ่ะ คือไงเราพูดเป็นคนพูดแบบว่าชอบหวานๆเนาะ อันก็มาดึง อันนี้มาแปะนะคะ ก็ใส่ สามารถลดขนาดได้นะคะ จะมาวาง เดี๋ยวไป เอาไอ้ตัวที่ ดึงข้อความลดก่อนนะคะ สามารถดึงขึ้นดึงลงวางส่วนไหนได้นะคะ เนี่ยทำให้ดูนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะ แล้วก็เอามาวางจะมาดึงมาวางข้างล่าง ดึงอันนี้ออกมาก่อน จะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราเอาข้างล่างดีกว่าเนาะ วางตรงนี้แหละ เนาะก็เอา ที่เราพิมพ์ไว้มาวางนะคะ อันนี้ก็คือโค้ชแอนปั้นรวยจ้า <laughs> เนาะ เอามาวางตรงนี้นะคะแล้วเราจะเอา กรอบใส่ไหมเราจะเอาอันอื่นใส่ไหมนะคะเราก็จะมีลูกเล่นคือนี่เน้นนะคะวันนี้ก็คือเน้น มาแบ่งปันลูกเล่นนะคะสามารถทำอย่างอื่นได้นะ เผื่อใครชอบแต่งรูปนะคะใคร แอนก็ปกติก็ไม่ค่อยได้แต่งรูปทำเท่าไหร่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือปรับสีปรับแสงอันนี้ให้เล่นให้ดูเฉยๆนะคะมันมีลูกเล่นให้ดู เล่นให้ดูเฉยๆ นะคะ โอเค อันนี้ปรับแสงปรับสว่างปรับอันนี้ได้เล่นได้นะคะถ้าเราอยากเล่นนะคะอันนี้ก็ไปเล่นได้ เราจะเอาแบบไหนอันนี้ก็เล่นได้นะคะมันมีให้ลูกเล่นให้เล่นเยอะให้เลื่อนดูข้างล่างมีตรงข้างล่างมันจะมีให้ลูกเล่นให้เยอะเราสามารถเข้าไปกดเล่นดูได้ค่ะทุกคน เนาะ นี่เลื่อนไปเลื่อนมา อันนี้คือเล่นให้ดูเฉยๆมันมีลูกเล่นเยอะเนาะทีนี้แอนจะมาเอา ใส่กรอบค่ะใส่ขอบหรือใส่ไอ้ประดับรูปของเรานะคะจะเอามา กรอบมาใส่จะเอาสไตล์ไหนมันก็เราจิ้มนะคะเลือกเอาอันนี้แอนทำให้ดู ลูกเล่นอันนี้คือจิ้มให้ดูเฉยๆว่ามันมีให้เราอยากทำอยากเอามาประดับรูปเราให้มันดูแบบมีสีสัน อ่อนหวานแบบไหนก็ได้สไตล์เรานะคะทุกคน แอนมา ให้ดูเฉยๆนะคะมาแบ่งปันนะคะใครอยากแต่งรูปอยากทำรูปอยากให้มีแบบว่า รูปเราเฉยๆมันอาจจะดูธรรมดาเกินไปมาใส่แบบสีสันประดับ ขอบสับประดับหัวใจประดับผีเสื้อมันมีให้เราเล่นนะคะเนาะ เราอยากทำเราอยากแต่งเราก็ทำได้นะคะแล้วแต่ นะคะ เราจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะเนี่ยแอนก็คือเน้นมาแบ่งปันโดยเฉพาะเลยนะคะวันนี้นะคะ ใครอยากแต่งอยากทำนะคะ จะเอาแบบไหนก็ได้นะคะเผื่ออยากเปลี่ยนสีสันนะคะเนาะเอารูปธรรมดาเฉยๆมันก็อาจจะธรรมดาเกินไปเอาแบบ หวานๆโรแมนติกนะคะใส่หัวใจใส่แบบไหนนะคะแล้วก็เอามาได้หรือว่าจะเอาเราอาจจะมีภาพวิวจากที่อื่นมา เราก็สามารถเอามาแต่งนะคะเหมือนแอนเมื่อวันก่อนแอนก็ทำเป็น แต่งปก Facebook นะคะเพื่อมาแบ่งปันช่วย นะคะ เป็นแม่ค้าแม่ขายอันนี้ก็คือมันก็จะมีสำหรับให้คนที่อยากซื้อนะคะจะมีซื้อต่างหากอยากได้ไอ้นี่ก็คือเข้าไปดู ให้ดูนะคะ วันนี้แอนก็คือมาแบ่งปันนะคะการ แต่งรูปนะคะจากแอป แอบรูปกล้องตราหมีนะคะเนาะรูปตราหมีสีน้ำตาลเนาะมันง่ายนะคะ ก็เลยแอนก็คือ เน้นมาแบ่งปันนะคะแอนก็เอาอันนี้แหละน่ารักหัวใจหวานๆโรแมนติกโรแมนติกนะคะทุกคนแอนเป็นคนแบบว่า ชอบโรแมนติกค่ะนะคะอันนี้ก็คือเนี่ยกรอบเราสามารถไปเลือกได้ นะคะ เราชอบแบบไหน อันนี้วันนี้เน้นมาแบ่งปันนะคะแอนเป็นนักการตลาดคราววันใครสนใจทำคราววันทักมานะคะ หรือว่าคุณไม่ได้ทำคราววันคุณก็สามารถไปใช้ได้กับธุรกิจของคุณนะคะเนาะ แอนมีความสุขในการ แบ่งปันช่วยเหลือนะคะ ลูกเล่นเยอะ